เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization คือการทำให้เว็บไซต์ของคุณติดในอันดับต้นๆ ในการค้นหาบน Google ซึ่ง Facebook เองก็สามารถทำ เอส อี โอ ได้เช่นกัน คือเพจร้านค้าของคุณจะโชว์ในช่องค้นหาหน้าแฟนเพจ จึงทำให้ลูกค้าค้นเจอได้ง่ายๆด้วย วิธีการทำ เอส อี โอ Facebook เพื่อให้ลูกค้าค้นหาคุณเจอใน Facebook มีดังนี้ หนึ่ง ตั้งชื่อเพจแล้วใส่หมวดหมู่ให้ถูกต้อง การใส่หมวดหมู่สินค้าคุณให้ถูกต้อง โดยให้ทำที่เลือกหมวดหมู่ให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการบอกก่อนว่าคุณขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร สอง ตั้งชื่อแฟนเพจให้มีคีย์เวิร์ดหรือคำค้นหาของสินค้าให้อยู่ในนั้นด้วย เพื่อเป็นการบอกว่าสินค้าของคุณคืออะไร หรืออาจจะใส่ชื่อแบรนด์สินค้าของคุณเข้าไปด้วยก็ได้ เพื่อให้ลูกค้าจดจำชื่อสินค้าได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าขายเสื้อผ้าแฟชั่น ชื่อเพจของคุณก็ควรมีคำว่าเสื้อผ้าแฟชั่นในนั้นด้วย และตามด้วยชื่อแบรนด์ หรือถ้าสินค้าของคุณขายให้กับคนเฉพาะกลุ่ม คุณก็ควรระบุลงไปในชื่อเพจเลย เพราะจะทำให้ผู้ที่ต้องการค้นหาสินค้าของคุณ หาคุณเจอได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายครีมทาหน้าจากเกาหลี อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ลูกค้าของคุณก็คือชาวจังหวัดสุพรรณบุรี คุณก็ควรตั้งชื่อเพจของคุณให้มีชื่อจังหวัดเข้าไปด้วย สาม พยายามโพสต์เนื้อหาข้อมูลใหม่ๆและสม่ำเสมอ แต่ทั้งนี้เนื้อหาที่เราโพสต์ในเพจจะต้องมีความสดใหม่ ไม่คัดลอกแหล่งข่าวอื่นๆ และที่สำคัญต้องมีความสม่ำเสมอในการโพสต์ และถ้าโพสต์ของคุณมีส่วนร่วมจำนวนมาก เช่น กดไลค์ กดแชร์ หรือมีคอมเมนต์ Facebook ก็จะมองว่าแฟนเพจของคุณมีคุณภาพ ก็จะยิ่งดันให้แฟนเพจของคุณปรากฏในการค้นหาอันดับแรกๆ สี่ ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับให้ครบถ้วน เพราะข้อมูลในส่วนนี้จะช่วยให้แฟนเพจของคุณติดการค้นหาของ Facebook รวมถึงติดการค้นหาของ Google ทั้งยังเป็นการช่วยสร้างแบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือให้เพจได้อีกด้วย ห้า อย่าลืมใส่คำค้นหาหรือคีย์เวิร์ด หรือติดแฮชแท็กไว้ในโพสต์ทุกครั้ง การทำให้แฟนเพจติดการค้นหาบน Facebook อันดับต้นๆ ในการโพสต์ทุกครั้ง คุณควรใส่คำที่เป็นคำค้นหาหรือคีย์เวิร์ดเข้าไปในส่วนหัวของโพสต์ทุกครั้ง หรือติดแฮชแท็กคำที่เป็นคีย์เวิร์ดของคุณเข้าไปในโพสต์ เพราะจะทำให้การค้นหานั้นสามารถปรากฏในส่วนที่เป็นการค้นหาที่เป็นโพสต์สาธารณะทั้งรูปภาพหรือวิดีโอ หก ห้ามมองข้ามรีวิวของลูกค้า ควรเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามารีวิวเพจของคุณ อาจจะเป็นการให้ดาวหรือคอมเมนต์ เพราะถ้าลูกค้ามีการรีวิวดี เพจก็จะมีความน่าเชื่อถือตามไปด้วย เมื่อมีคนคลิกเข้าชมเพจของคุณมากยิ่งขึ้น Facebook ก็จะพยายามดันเพจของเราให้ติดอันดับการค้นหาต่อไป